สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับพบพ่อกับผมจ่ากวางคือเก่าพี่น้องพี่น้องถามหาเครือบักหมาน้อยมันอยู่จังใดที่ครับนี่ อ่าในสมัยแต่ก่อนเพิ่นเอิ้นเป็นยาเย็นพี่น้องครับมันสิแข็งเป็นวุ้นกันเฮาไปยองยองนะครับมันสิเกิดอยู่จังซี่แหละครับแล้วตั้งแต่พื้นที่เด้อนี่นี่มาเบิ่งอีกต้นหนึงพี่น้อง มานี่ เห็นบ่ นี่ เป็นสายมันอยู่เหมือนไงอยู่พี่น้องเดี๋ยวขามันขามันหลายพี่น้องเดี๋ยวจ่ากวางสิเอาไปเฮ็ดเมนูให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่ นี่เครือมันอยู่จังซี่ เครือหมาน้อยพี่น้องครับแซ่บพี่น้องครับกินเข้าไปมันคล้ายๆวุ้นนะครับเวลาเราไปคั่นคั่นมันจะเป็นวุ้นนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งเพิ่นว่ามันเป็นยาเย็นว่าซั่นครับพี่น้องครับเดี๋ยวกันได้หลายเดี๋ยวจะไปเฮ็ดเมนูพี่น้องเบิ่งครับผม สวัสดีครับสวัสดีว่าพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลมื้อนี้มากับแม่ครับพี่น้องครับเมนูที่พี่น้องนะครับถามว่าอ่าเครือบักหมาน้อยเป็นจังไดเฮ็ดอ่าลาบหมาน้อยลาบเครือหมาน้อยให้เบิ่งแหน่นะครับอันนี้ยองแล้วนะครับเป็นเครือยองใส่กับใส่กับหยังอันนี้แม่จ่ากวางครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ใส่ใส่ยะนาง
ใส่หยังครับ ใส่ยานางกับหยังครับแม่
ใส่ยะนางกับเขี้ยหมาน้อย
ผสมใส่กัน
ผสมใส่กัน
บาดนี้เฮ็ดจังไดครับ
แล้วก็ไปขยี้
ขยี้บ่
พอขยี้แล้วมันก็สิเป็นจั่งซี้
นั่นเป็นจังซี่พี่น้องครับ
อ่าเดี๋ยวเพิ่นสิจับโต
นั่น เป็นเมนูเมนูสูตรสูตรหยังก็ยาเย็นบ่
มันก็สิแข็ง ยาเย็นเป็นยาเย็นยาพื้นบ้าน
ยาเย็น อ๋อ
ยาพื้นบ้านโบราณแต่พ่อแต่แม่
ยาเย็น แต่ก่อนมันเฮ็ดเอาแบบนี้เฮ็ดเป็นวุ้นแม่นบ่ครับ
เฮ็ดเป็นวุ้นเพิ่นเอาไปเฮ็ดเป็นผงวุ้น
เอามามีหยังแหน่บัดเอาแม่เพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อแม่จ่ากวางสิเฮ็ดให้เบิ่งสูตรความแซ่บอันนี้มันหยังครับเนี่ย
อันนี้คือปลาป่น
ปลาป่นเนาะครับเนาะ
ปลาป่นใส่
เอาคนใส่กัน
ปลาป่นใส่
โอ้เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย
ปลาป่นใส่
เบิ่ง พูดอะ คน
คนมันสิแข็งก่อนอันนี้เห็นบ่
ที่แคนบ่
มันสิแข็งก่อนแล้ว
ที่แคนแล้วพี่น้อง
สิแข็งก่อนแล้ว
ต้องมาฮอดจังหวัดยโสเด้อพี่น้องจังสิได้เมนูนี่
อันนี้คือตะไคร้
เอาเอาเฮาจิงไข่ใส่อันนี้มันหยังครับ
ตะไคร้กับข่าอันนี้
ข่า
อันนี้มะเขือ
เขือข่า
เขือเหลืองข่า
ลาบ
ใส่เข้าไป
อืม
แล้วก็หอม
หอม
ทุกสิ่งทุกอย่างเราอยู่ในนี้เราสิคนไปนำกัน
ใส่ อ๋อ
ใส่ไปนำกันนี้
โอ้บัดนี้
เราสิคนไปนำกัน
คือลาบเทาใช่ไหมคล้ายๆลาบเทาเด้
อืมมันคล้ายๆลาบเทาแต่ว่ามันเดี๋ยวมันจะจับโตแขนแล้วเห็นบ่นี่
อ๋อ
จับโตแขนนั่นเห็นบ่
โอ้
จับโตแขนไปแล้วเด้นี่ น่ะมันแข็งละ
เฮาเฮาต้องปรุงหยังเพิ่มบ่ครับบ่
เฮาเฮาเฮาก็ปรุงในน้ำปลาร้าเราแล้ว
น้ำปลาร้าเฮาแล้ว
เราปรุงในน้ำปลาร้าเราแล้วเราก็สิใส่น้ำปลาจักหน่อย
อ่า ใส่น้ำปลาจักหน่อยบ่ครับ
ใส่น้ำปลาจักหน่อยน้ำปลาใส่จักหน่อยใส่ข้าวคั่ว
เอาเท่าน้ำปลา
น้ำปลาใส่ข้าวคั่ว
ใส่ส่ำใดเดี๋ยวผมใส่ให้
นะ
อ่ะใส่ส่ำใด
เฮาซิมเบิ่งก่อนเป็นหยังมันสิเค็มบ่
เอาส่ำนี้ก่อนเอาบ่
อ้าว โอ้โหแขนแล้วแขนแล้วแขนแล้ว
แค่นั้น
แขนแล้ว
เริ่มบอกเอาผมซอย
แขนแล้วอ่ะ
โอ้เป็นตาแซ่บเลยพี่น้องคือลาบเทาครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู
ข้าวคั่วลงไป
พูดนะ สุด คนคนคน
คนคน
นั่น
คนคน
โอ้ย
นี่ก็พริกเตรียมไว้นี่
นั่น
พริกเตรียมไว้
พริกกับหอม
พริกกระหอมเตรียมไว้ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปโอ้ลูกโดดพร้อมบาดนี้
แซ่บพี่น้องสดสดลูกโดดเลย
คักแค่มากโอ้ คักกักกระดาษ
ตามใจชอบเลยจ่ากวางลองชิมเบิ่งจางบ่เค็มเติมน้ำปลาจักหน่อย
มา ผมชิมเลยเนาะ อืม
พอดีแล้ว
จางครับแม่จาง
จาง
ลองใส่
เอาใส่
อ๋อพอแบบ
พอ ข้าวคั่วหอมไป
หอมแล้วหอมแล้วแม่
หอมแล้วหอมแล้ว
หอมแล้วครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยนะครับพี่น้องเดี๋ยวนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปกินนะครับเดี๋ยวไปกินไปเบิ่งรสชาติมันเป็นจังไดคล้ายๆกับเท้านี่แหละครับพี่น้องบ้านที่แกนเด้อพี่น้องกับกินสักพักนึงที่แกน
เนี่ยแข็ง
แกนเอเล่เลยครับพี่น้องไปเดี๋ยวจากกวางจัดถาดจัดอย่างเรียบร้อยกันเนาะพี่น้องครับแล้วล่ะพี่น้องจัดสถานที่เรียบร้อยนะครับเมนูลาบเครือหมาน้อยนะครับยาเย็นบ้านเฮาสมัยแต่ก่อนเพิ่นบ่มี เพิ่นบ่มีบุญเนาะเพิ่นก็เอาเครือมันนี่ล่ะเบิ่งมันที่เป็นก้อนครับบัดนี้ พุ่น เป็นก้อน เบิ่งพี่น้องโอ้หล่นด้วยใดเนาะ เบิ่งเอาลูกโดดมาใส่น้ำเพิ่นเอาใส่ยานางเพื่อให้มันมีสีสันคือทางเท้าเนี่ยพี่น้องโอ้มันสิหล่นเนาะพี่น้องเนาะเอา ประมาณนึง นั่นเดี๋ยวจ่ากวางสิตักให้พี่น้องเบิ่งมันขึ้นเป็นก้อนๆเลยพี่น้อง มันเป็นก้อนๆมา นั่น เป็นก้อนๆ <laughs> เอาเอามาฝากพี่น้องเห็นพี่น้องขอมานะครับมาแซ่บๆน้ำกันกับจ่ากวางครับ เอาใส่เริ่มจังสิบ่ มันสิหล่นพี่น้อง หืม มาเลย เฮ็ดคล้ายๆกันกับลาบเทาพี่น้องครับ คือกันเลย น้ำใหม่หน่อย อืม เริ่มจับกันเป็นก้อนแล้วบัดพี่น้อง <laughs> ก้อนน้อยๆแน่ๆ อืม เอาพี่น้องครับ ลาบเครือหมาน้อยนะครับที่พี่น้องขอมานะครับเที่ยที่ได้มาแบบนี้ก็ต้องกลับมาทางยโสพี่น้องจังสิมีให้พี่น้องได้รับชมนะครับแซ่บๆกับจากกวงนะครับสูตรลาบกระแซ่บนะครับแม่จากกวงเป็นผู้เฮ็ดเองนะครับเนาะเอาไว้ทำนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้กับจากกวงทุกๆมือพบกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ